สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกคอนเทนต์หนึ่งแล้วนะคะ เราไม่ได้เจอกันมาสองวันเนาะไม่ได้สร้างคอนเทนต์มาสองวัน คอนเทนต์นี้มีชื่อเรื่องว่าทำไมช่วงนี้เขาไม่ค่อยสนใจเราทำไมตอนนี้เขาแบบไม่ค่อยสนใจเรา เรามาดูสาเหตุดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรากับเขาสองคนนะคะ โอเคค่ะ ตั้งสมาธินะคะ แล้วหลับตาค่ะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ตั้งสมาธิให้ดี แล้วจำไว้ว่าตัวเองได้เลือกไพ่กองไหนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเฉลยนะคะ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ คนไหนนะคะ ได้ไพ่กองไหนก็กดคอมเมนต์ให้แม่ด้วยนะคะ แม่อยากรู้ แม่อยากสารแน ส่วนคนไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ มีคนหลายคนถามว่าแม่คะ โปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้างคะในการดูดวง ค่าดูดวง เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม ค่าดูดวง เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม แบบโทรคอล แบบโทรคอล เก๋ๆเลย เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม รีบจับจองกันมาได้เลยค่ะ ได้ดูเร็ว ได้ดูด่วนแน่นอนค่ะ แม่ไม่ค้างคิวนะคะ แม่จะดูวันต่อวันเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเฉลยกันดีกว่าว่านะคะ ว่ากองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่ง ทำไมเขาถึงเงียบ ทำไมช่วงนี้เขาดูไม่สนใจเรานะคะ ทำไมดูไม่ค่อยสนใจเราเกิดอะไรขึ้น ขอไพ่สามใบค่ะ กองที่หนึ่ง อืม อืม อ่า อ่า หกใบแล้วกัน ตอบไม่ได้ ทำไมช่วงนี้เขาดูไม่ค่อยสนใจเรานะคะ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ ตอนนี้เขารักเราน้อยลงมากนะคะ สำหรับกองที่หนึ่ง ตอนนี้เขาคิดเยอะคิดมากอะ เขาแอบไปคุยคนอื่นนะคะ เขาแอบไปมีเป้าหมายกับคนอื่นนะ เขารู้สึกว่าเขาแบบไม่ค่อยเห็นค่าของเราช่วงเนี้ย เขาอึดอัด เขาเดือ เขาเบื่อ เอาง่ายว่าช่วงนี้เขาเบื่อเรานะคะ เขาได้ไปปะแหมกับคนอื่น แต่ก็ยังไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากนะคะ อย่าเพิ่งตื่นเต้นว่าเขาไปนอกใจนะ เพียงแต่ว่าเขาเบื่อเรา แล้วเขาก็เลยได้ไปคุยคนอื่น เขาก็เลยรู้ เขาไม่ค่อยเห็นค่าเราช่วงนี้เนาะ กองที่สองค่ะ ทำไมเขาถึงเงียบ ทำไมช่วงนี้เขาไม่ค่อยสนใจเรา เกิดอะไรขึ้นนะคะ กองที่สอง โอ้ กองที่สองชัดเจนมากที่เขาไม่ค่อยสนใจเรานะคะ กองที่สอง เพราะเขามีคนอื่นค่ะ ตอนนี้เขามีคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาแอบคุยคนอื่น เขาเลยไม่ค่อยสนใจเรานะคะ เรามาดูกองที่สามดีกว่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาไม่ค่อยสนใจเราเลยนะคะ ทำไมเขาไม่ค่อยสนใจเราเลยนะคะ อืม เข้าใจแหละ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ที่เขาไม่ค่อยสนใจเรา เพราะเขารักเราน้อยลงเหลือเกิน สำหรับกองที่สาม เขารักเราน้อยลง แล้วเขารู้สึกว่าไม่อยากไปต่อกับเราแล้วอะ เขาอยากหยุดกับเราแค่นี้แล้วอะ เขาอยากลองไปคบคนอื่นแล้ว เขาเบื่อแล้วอะ เขาเบื่อเขารักเราน้อยลงแล้วอะ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะรักเราได้อีกแล้วอะ เขาก็เลยคิดว่าตอนเนี้ยขอเขาเงียบๆไปก่อน อะไรประมาณเนี้ย ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยสำหรับคนที่แบบโดนบาดเจ็บกันมากๆเลยที่เขาไม่สนใจเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าเราจะแก้ไขกันยังไงเนาะ ใครได้ไพ่กองไหนก็พิมพ์มาบอกแม่ด้วยนะจ๊ะ สินเสมอแล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ คนไหนอยากดูดวงส่วนตัว เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามแบบคอนะ ทักมาได้เลยจ้า